สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ พี่อ้วนชวนแดกตั้งแต่หายหน้าหายตาไป หลายวันไม่ได้ทำคลิป วันนี้ไม่มีอะไร มาม่า นี่นะครับอาหารญี่ปุ่น มาพี่น้องมา FC มากินด้วยกัน จัดเลย นี่นะครับ นุ่มหอมเหมือนเดิม มาม่าหมูสับ ใส่กับมาม่าเกาหลีปนกัน <laughs> มื้อเย็น ครับ นี่นะครับ โอ้โหอร่อย นี่นะครับ นี่นะครับ สองห่อ อืม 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 เนี่ย ต้องอย่างนี้เลยครับ แซ่บ แจ๋ว อร่อย เอาอะไรเกลี้ยงเลย แจ๋วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้อิ่มแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย